อันยอง สวัสดีค่ะ น้ำอิงนะคะ แล้วเราก็มาอยู่ด้วยกันในเกม Identity V กันนั่นเองค่ะวู้ และครั้งนี้เราก็จะสุ่มเล่นกันอีกแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ไม่รีรอรีบไปกันค่ะ กดเริ่มเลยนะคะ โอ้ โอเคค่ะ มีคนเข้ามาแล้วค่ะ กดเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะเลือกก่อนว่าเราจะเป็นตัวอะไร นี่คือตัวของเรา เราจะเลือก เราเอาตัวคาร์บอยค่ะ ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นผู้หญิง แกเปลี่ยนเป็นผู้หญิงซิ งั้นเราเป็นน้องตาบอดดีกว่าเนาะ เริ่มกันแล้วค่ะ แล้วเราก็มาลุ้นกันว่าฮันจะเป็นตัวอะไร กัน โอเคค่ะ เริ่มมาเราก็ต้องเคาะไม้เท้าจะได้รู้ว่าฮันเป็นตัวไหน นั่นไง อยู่ตรงนั้นเราห้ามไปตรงนู้น นี่ไงเราเจอเครื่องปั่นกันแล้วเราก็ไปปั่นกันเลยค่ะ ไป ปั่นเลยค่ะ เราก็แอบจะเสียวหลังอยู่ทุกคน กันค่ะ ฉันต้องปั่นไปเรื่อยเรื่อย ไป มันก็ขอสติ๊กเกอร์ก่อน จะได้รู้ว่าแกล้งหรือเปล่าเสร็จ เฮ้ยเหมือนฮันจะเข้ามาฮันตีหมอไปแล้ว ฮันตีหมอไปแล้วค่ะ หน้าจอเราจะทำอยู่2 action นะ โอเค โอ้โหช็อต ก็เอาไปที่ปั่นช็อตนะคะ ตอนนี้หมอก็กลับมาไม่เจ็บแล้ว แล้วว่ามันจะไล่มาเอาแล้วอุ้ยหมอล้ม ตายแล้วคุณหมอ ให้ฉันปั่นเสร็จเดี๋ยวฉันไปช่วย หมอวนตรงนั้นแหละหมอน่าจะฮิวตัวเองได้อะลงครั้งแรก ปั่นใกล้เสร็จแล้วหมอลงก่อน ตรงนู้นใช่ไหม ฮันเฝ้าไหม ฮันเฝ้าอ่ะอ๋อมีเพื่อนไปช่วย รับแทนเหรอ ไปเลยไป หมอล้มอีกแล้ว ตายแล้วหมอไม่รอดหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะปั่นอยู่ใกล้ๆใกล้ๆอย่างห่วงๆ ล้มหมดเลยอะคาร์บอยคาร์บอย ไป หมดนี่ไปช่วยเพื่อนไปเถอะ ไป ทำการ ช่วย เอ้าอะไรจะพาไปไหน อ๋อมันมามันมาเออจริงจริง ไปหนี โอเคค่ะแล้วหนีมาจะปั่นอยู่ตรงนี้แหละ หมอฮิวตัวเองได้ไหม ไปตายเพื่อนอีกคนนึงโดนไป เราจะปั่นตรงนี้ก่อนนะคะทุกคน โอเค ไว้มาเร็ว หนีก่อนทุกคนเราต้องรีบหนีค่ะ โอ้โอ้โอ้ตาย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 ตามมาด้วยตามมาด้วยนะอ้า ลง ไม่คุณอย่าทำอย่างนี้กับฉัน มาช่วยฉันหน่อย อย่า โดนจับจนได้ไปช่วยแต่เพื่อน ลุดลุดลุด แต่ช่วยฉันหน่อยคาร์บอยเดอฮิวฉันเหมือนเมื่อกี้เลย มาช่วยฉันหน่อย โอ้เอาการมาบินบนฉันด้วยนะ เหลืออยู่3เครื่องปั่นเสร็จไป2เครื่อง ตายแล้ว เออ ขอบคุณมากฉันจะสำนึกบุญคุณเธอเลยถ้าเธอล้มฉันจะช่วยเธอแต่ฉันต้องหนีก่อน อันนี้ก็คือแบบแตกฮือ มันเอาหมอเปล่ามันเอาเรา หนี เราวิ่งตรงนี้มันเห็นเรา มันเอาเราวิ่งสวนเฮ้ยมันไม่เอาไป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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะวนตรงนี้เหรอจะวนเหรอ จะวนเหรอเออ จะวนเหรอเอาดิเอาเลยเอาดิ ไปละหนีก่อน ฮิวเด ฮิวจันเด เราต้องไปไหนกระทืบตึง คนอยู่ไหนคนฮัลโหลคนอยู่ไหน ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเราเจอคนแล้วค่ะ ต้องรีบไปนะคะ ฮิวได้ตลอดเวลา <laughs> คุณหมอเอาคุณหมอหนี คุณหมอหนีไปไหน อ๋อนี่ไงคุณหมอเราเจอคุณหมอแล้วค่ะ ฮิวทีฮิวฉันหน่อยเออ thank you โอเคค่ะเราก็ให้เพื่อนฮิวแล้วนะคะค่าคาร์บอยฮิวให้เราก็คือแบบจะเร็วขึ้นมากเราต้องไปกับคาร์บอยค่ะ ไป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 ด้วยไปด้วย ฉันเพิ่งหนีตายมาได้นะเนี่ย ปั่นเหลืออีก2เครื่องเนี่ยคาร์บอยไปช่วยเลยไหม ฉันปั่นเองคาร์บอยไปช่วยเลย อ๋อหมอก็ไปอ่ะงั้นฉันไปปั่นบนเรือ เราลืมดูไปเลยนะคะว่าเป็นด่านอะไร มันเป็นด่านหมู่บ้านใกล้ทะเลหรือเปล่า ไม่รู้ เราจะไปปั่นบนเรือกันค่ะ เห็นสภาพแบบนี้เพราะว่าเพิ่งตื่นนะคะ เพิ่งตื่น เพื่อนลุมไปแล้วอะเพื่อนโดนจับอะแต่เขาน่าจะไปช่วยอยู่ เราก็ไม่มีใครขึ้นมาบนเรือ แล้วก็ขึ้นมา ตก เสียเวลามาก มันจะปั่นตรงนี้แหละ ตรงนี้ยังไม่มีใครปั่นเลยนะคะ เราจะขอพิมพ์ละกัน ฉันขอพิมพ์ว่าเราจะออกไปโดยจรวดภายใน ไม่กี่นาที โอเค เหมือนฆาตกรหมายตาหมอมากเลยนะ มันเหมือนคาร์บอย ขอให้คาร์บอยไม่เป็นอะไรเพราะนายคือผู้ช่วยของเรา เพราะนายจะถ้าอยู่กับผู้หญิงจะอีก 30% นะคะ ก็คือปั่นกับขึ้นอีก 30% เราเลยต้องไปหาคาร์บอย หมอโดนอีกแล้วใช่ไหมหมอตายอ่ะคราวนี้หมอตายใช่ไหม ตายว่าแล้วตาย เหลือกันแค่3คนแล้วนะ อีก2เครื่องไปรีบเร็ว ไป มีน้องตาบอดก็นึกถึงเพื่อนเราเลยอ่ะ เพื่อนเราชอบใช้ตัวตาบอด เราจะชวนเพื่อนมาเล่นด้วยแล้วกันเนาะ ปั่นเสร็จเลยอีกเครื่องเดียว ฉันจะไปเครื่องนั้นเอง บิว ชิงไปอย่างนางเอก เพราะไม้เท้าหนึ่งที อยู่กับเพื่อนคนนั้น เราจะหาตรงนั้นไงเจอแล้วใกล้ๆเนี่ย แต่ว่าฆาตกรอยู่ใกล้อะแต่ช่างเถอะ เพื่อนอย่าล่อมานะ อย่าล่อมาเด้อเพื่อน โอเคค่ะ ปั่นไป นี่ตรงนี้ไม่มีใครปั่นเลย <laughs> เดี๋ยวบอกนะ เธอลากเพื่อนมานะ เมื่อกี้หัวใจเต้นตุ๊บหนึ่ง เครื่องสุดท้ายไว้ใจฉัน เฮ้ย มันมาหาฉัน มันมา เหรอ เอ้ย เอ้ย ไป ฉันเจ็บ เจ็บหนักตอนนี้ก็คือเราพังไม้ช้าเกินไป เมื่อกี้เห็นหมอวิ่งมา หมอรับแทน หมอ <laughs> หมอรับแทน หมอรับแทนฉันได้ไหม หมอรับแทนฉันได้ไหมเอ้ย เหลือเครื่องสุดท้ายแล้ว ไม่ อย่า โอ้โห โอ้โห มาช่วยฉันทีค่ะ ไม่อย่าจับฉันนั่งเก้าอี้เลย ฉันขอร้อง ฉันสั่นนึกแล้วนะ ขอใครก็ได้มาช่วยฉัน คาร์บอยก็ได้ คาร์บอย คาร์บอย มาช่วยหน่อย ฉันโดนหิ้ว ฉันโดนหิ้ว อย่าเพิ่งนั่งนะ หลุด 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 ไป วิ่ง วิ่งไปให้สุด ไปให้สุดแมปเลยทุกคน ไป มันตามไหม โอ้โห ฉันสำนึกแล้วมาช่วยฉันหน่อย มาช่วยฉันหน่อย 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 โอ้โห Messenger เข้า Messenger เข้า โอเค ปล่อยให้ฮิวปกติใช่ไหมคาบอย คาบอย อะไรของนายเนี่ย หมอ มาช่วยฉันหน่อยนะคุณหมอ <sighs> ไปเราไปฝั่งดินกัน หมอหนีไปเลย หมอหนีไป มันมาเอาฉันแล้ว ฉันกุศาห์จะลุกได้แล้วนะ อย่านะ อย่าเอาฉัน ฉันหนีก่อน ทางนู้นแหละ ไป วิ่งหนี วิ่ง ลุกเองไม่ได้แล้วฉัน มันจะให้ฉันฝังดินเหรอ หมอไม่มาช่วย โอ้ตาย ไม่นะฉันจะตายแล้ว หมอมาช่วยฉันที โค้งคำนับให้ฉันด้วย What แสงเยอะไปปะ ฉันขออนุญาตปิดนะ แสงเยอะ ว้าย กล้องเกือบดับเลยอะ แบบฉันตั้งกล้องก่อน ดีละ หมอระวังตัวไว้ด้วย ฉันจะหิวเลย ห้อยฉันก็ได้นะ เดี๋ยวติ๊กเกอร์ก่อนตายแล้วบอกว่ามาช่วยฉันหน่อย ลาก่อนค่ะบอยไม่ ตอนนี้เราคงไม่รอด สงสัยเมื่อกี้มันไม่อยากหิ้วเรา มันคงจะหลับอย่างเดียว มันไปเอาบนเรือ มันจะเอาบนเรือเหรอ ไม่ไม่ไม่ มันต้องหลุดก่อน หลุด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 ไปบนเรือ ไม่ใช่บนเรือขอร้องขอร้องขอร้องหลุดหลุดหลุด อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะหลุดแล้ว ไปค่ะ <laughs> ตอนนี้เราแพ้ เสียดายจังงั้นก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย <laughs>